สวัสดีครับ
เข้า
ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะครับ โอ้สี่ทางหนูนี่สีเอ้ยนี่ สี่
ฮะ
ทางหนูนี่
ก็มียุมาขวัดนะฮะ
นี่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 แม่นหมดเลยนี่ โอ้ยแม่นหมดเลยได้นี่ นี่ ตุยมันนี่ แม่นหมดเลยนี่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  ตุยหนูเลยนี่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 เห็นบ่
พอจะโบะเฮออยู่เดี๋ยวนี้มองหนึ่งเดี๋ยวนี้
ใส่
หน้าน้องฮะไปใส่เอาไหม คันบ่ใส่แล้วผมสีลงมือเอง
ไปน้ำเดียวไป
สี่ห้าห้าลางกับผมเอาเลยกินแล้ว
มืดนะ
เพราะว่าหนูมันสิเป็นหนูพอดี
พอดีเรามา ค้นหา นี่ครับ หาทั้งวันเพิ่งเจอนี่ครับนี่ไง นี่ครับ เขาเรียกว่าต้นหญ้าหญ้างวงช้าง เนาะ อันเดียวกันแม่นบ่
เออ
เป็นหญ้างวงช้างนะครับที่ เขาตามหากันนักกันหนานะครับ นี่ครับ นี่ครับ
ฝั่งคุณกับพี่
นี่ ซึ่งคุณสมบัติมันก็ นู่นฝั่งนู้นก็มีครับ ไปย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อย จะไปอยู่ฝั่งผมไปใช่ปะ
ดูดูอยู่ข้างก่อนเลย
เดี๋ยวเราจะเดินตามหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือต้น ยูคานะครับ มันจะเป็นพืช พืชแบบพืชอะไรเนาะพืชลุ่มลุกเนาะ หน้าหน้าเดือนห้าเดือนหกนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า
โต๊ะร้ายนะ
หน้านี้จะมีนะครับนี่ครับ นี่นี่ นี่ครับ นี่ครับ ทางพูดในมีบ่
นี่ นะ
ป้าไปเบิ่ง
มาหายังหกแห้ง
หกก็ต้องบุหาแล้ว
มันลายอยู่หกมีอยู่ทั้งกู
นี่ครับเจ้าของนาครับ
เห็นจะกแล้ว
ท่านพักมี นี่นี่ครับ
เอากับบ่เป็น
นี่ เดี๋ยวคุณสมบัติมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะบอกนะครับ เราจะดูว่ามันมันมันมีเยอะขนาดไหน คำจันเจ้าเว้า แถวนี้มันสิมีหมดบอกอุ้ย
โยคันฤดูมันเถอะมันก็มีหมดอะไรอะ มันไม่ใช่ยาม
โมเมนต์ฤดูมันเนาะ นั่นก็คำจันนะครับ ทิศคำจัน มื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมยามช่องผมครับ เพิ่นเป็นดาราช่องทิศเขียวเปรี้ยวปาก ฮะ กกปอหู อุ้ยมันบ่เป็นแน่มัน ต้นต้นวงช้างครับโอ้ บริษัทแตะมา ปกติแถวเฮาเนี่ยมันบ่ค่อยเป็นในเนาะยามนี้เนาะ
ครับ
เดือนสี่เดือนห้ามันบ่ครับ
ครับ นี่
แต่ เจ้าเจ้าดันดินใหม่บ่นี่บ่
ครับผม
โอ้ดันดินใหม่มันเลย ดันดินบ่แม่นเผานะครับมันก็เลยเกิดขึ้นมาครับ นี่ครับต้นนึงครับ นี่ครับ เอาหมด นี่ครับ วาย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 
เป็นระยะระยะอยู่
นี่นี่นี่ บัวข้างในมันยังบ่พ้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ฮะ คอยว่ามันอยู่ในปุ่มนี่นี่ก็มีนี่
บอบอบอ
เด็บ
หกปีกับบักใหญ่ หกมาหกบ่มีเวลามัดลก
ครับ ป้าส่วนหมู่มา ส่วนหมู่มาพัฒนาคณะ
หมดละ นี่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 งวงช้างนี่ที่นี่
นี่นี่นี่ครับ
นี่
โอ้ยนี่ครับนี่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 หาไปเรื่อยเจ้าเราเป็นคนมาเอาฮะ
โอ้ย
หากระสอบมาเอาเลย
หญ้ากับหกมาหก
เดี๋ยวค่อย ค่อยไปเจ้าบริเซียยังเจ้าเอาใส่กระสอบไปไว้ค่อยเอาไปให้งานค่อยก็ขึ้นไปให้มัน
โอ้ผู้อันผมมัดได้ตัดผู้ตอนนะผู้ ผมตะคืนผมตัดทิ้งครับผม
เออ น้ำน้ำน้ำครับ
อ๋อยังบดดิโอ้ หกมาห้าหก
น้ำน้ำ
ยาจากเบิ่งเอามันเป็นป่าเลยนะมึงฮะ นี่แล้วเนี่ยโลกอยู่
โอ้ทาง มีทางหนูนะครับ ตามท่านคำจันทร์
เห็นบ่ฮะเห็นบ่นี่นี่นี่ โอ้น้ำมันนี่เห็นบ่มันเต็มอยู่ผู้ลายอยู่ พอได้อยู่
เดี๋ยวผมสิ เว้าให้ฟังว่าคุณสมบัติมัน ใส่กับหยังนะครับเพชรในหยังจังได้ตามหา เป็นอาทิตย์แล้วครับเพิ่งเห็นครับ
โอ้ยดินดำน้ำซุ่มได้มันจังได้อ้อนี่ฮะ
นี่ครับ โอ้ยพูดพูดแม่นหมดนะ
ถ้าดินบ่ดำน้ำบ่ซุ่มนี่มันบ่ ได้เด้อ
โอ้มือนี่ต้อง ผมต้องหยุดงานในมือนี่เนาะ
งามผูกเต็มอยู่เฮือนี่แห่งลาย
เนาะเนาะโอ้โอ้ท่าผมเนี่ย
โอ้
ท่าผมได้ทำไป
เดี๋ยวฝ่าเข้าก็อ้อหาต
อืม
ดินดำน้ำซุ่มมันคือนี่แหละ
นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
อ่ะเป็นเท่าเก๋น้อยล่ะงาน
อืม
เออ โอ้
เดี๋ยวไปเฮือนคำจันเด้อเดี๋ยวสิเอาเอาให้เบิ่ง
เอาพี่ช้าง
คลิปให้เบิ่ง
เอ๊ะ โอเค
นี่ครับ กวาดออกมาเลย นี่ครับ หากมันได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หากก็เอา ตบขี้ดินออกแล้วก็ใส่สุกกระสอบเลย มองง่ายๆเถอะ อันผมไปน้ำเจ้าบ่ได้แล้วครับ
โอ้หินมาหินมา
บ่แล้วครับยางสีหัว
โอ้แต่พี่แห่งดกพี่หามาเบิ่งน้ำสิหลายหลาย
เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนี่คือต้นงวงช้างนะครับ อืม
อ่าตัวบุกมาพก งาของมียกเธอเนาะ
อืม
โอ้ ตายมันละ
โอ้คำจัน เฮ็ดได้จึงเฮ็ดอันนี้อันนี้ บ่พาได้ใส่แตะมานี่แล้ว
พวกงานี่กับป้าเว้นเฮือน แต่ยน มาเลาะบางแล้วเห็นมันเห็นลายอยู่อันแถวนี้ โอ้ยมาเอาได้โพโพเลาะอันโห้ยผมงานมือสามฮะ
นะครับ
ค่อยจงเว้นเฮออันตะยนอันน้ำมูนี่ฮะเพิ่นเอามีมาเอา
นี่ครับ โอ้ต้นใหญ่เลยครับ เกือบกิโลต้นหนึ่งครับ
ฮะ ถ่ายไปพี่
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือท้าวพักมีนะครับท้าวพักมีนี่ ดั้งเดิมเพิ่นอยู่ประเทศลาวครับ
อืม
มาตั้งถิ่นมาตั้งถิ่นฐานนี่จนเป็นคนไทยแล้ว
เออมายากล
อืม
ยังมีมีเม
ยังบ่มีเมียโสด
ดูมายากล
ที่ดินที่ดินให้หน้าท้าวพักมีนี่จักไร่ก็เฮือนี่เนอะ
เห็นอยู่บ่เดี๋ยว
ที่ดุดใหม่นี่ ฮอดอยู่บ่สามสิบไร่
สามสิบเอ็ดบ่หรือเท่าใดเนี่ยสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสอง
สามสิบเอ็ดไร่เฮ็ดหน้าเฮ็ดผู้เดียวนี่
ครับไม้ให้เป็นตุ๊กแก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เบิกไม้นี่
เบิกเบิกใหม่เบิดเนาะมันยังมันก็เลยเป็นนั่นหญ้านี่ออกมาเนาะ
ครับ
แต่ผมหาเบิดแล้วได้อัน เกือบห้าร้อยไร่อันอยู่นี่
คอยเสกใบไม้เป็นตุ๊กแกนี่
นั่นคือ พี่ ทิดทิดคำจันทร์ครับอันดาราซ่องทิดเขียวเปรี้ยวปากครับ
เนาะ ลูกน้อยมันกำลังหึ้นนี่
อันนี้ก็เอา บ่ได้ให้ร้อนเลยล่ะ เขาเอาเพชรบูรณ์ซุ้มแพอัน พนทองอันพูนะอำเภอพนทองร้อยเอ็ดพู
อ่า
ไปไปหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยอันนั้นดอก
อ้าวมีนกคุ้มอืด
อัน
เห็นบอกมันงามค่อยปะจงเว้นจะจังว่าจะได้เด้อันญานี่
คำจันนั้นไปเป็นเป็นในประสบผลสำเร็จบ่อันไป ถ่ายคลิปน้ำที่เขียว กินอย่างเดียวมันบ่
กินอย่างเดียว
อืมนี่นะครับพระเอกมิวสิกโอพระเอกคลิป ล่าสุดของทิดเขียวเปรี้ยวปากนะครับฝากนะครับ
บ่
ช่องน้องผมครับ
บ่สนใจกับสีเขียวกินอย่างเดียว
อืม กินอย่างเดียวเฮ็ดจี้ปากจี้ยังมันบ่ แซ่บแซ่บแซ่บโอ้โหเยอะเพชรเยอะเพชรเยอะเพชรบ่ เอาพังมีบ่ไปเป็นเฮาก็ได้
โอ้กินมีลายแล้ว
อ้าว
หึ
เอาล่ะ
แม่ต่อนี่ก็บินขึ้นไปนี่เหรอ
โอ้ไปหมดละ
อ้าวอันนี้แม่ต่อคุ้มบ่เนี่ย
ว่าคือหกกระกระโดครับ
ซื้อปลาแซลมอนบ่เฮามาเฮ็ด เมนู
อยู่ดีมีแห้งมืออยู่กัน
เงินบักแจ๊กกี้วะ
หึ
มันเอามาขายอยู่ปะ
บ่บ่บ่
ต้นต้นนี้ละ
ซื้อมาจากบ่งอื่นรถ
สถีกับต้นหนึ่ง
เขานั้น เห็นแล้วฮะ หาได้หาได้ เราจะหาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันเป็นแหล่งของมันนะครับ ฟังคุณยังไม่ได้หาเลยเนาะ ฟังคุณยังไม่ได้หานะฮะเนาะ
ยัง
โอ้
มันก็สิมีโทรไปฮะนะ
มีทั่วแล้วเนาะ
เออนะ
โอ้ดินดำน้ำซุ่มเนาะ
อืม
นี่แม่นนะจะหื้นได้เลยเลยหื้นได้มันบ่แม่นอูมัน
นี่ครับ
เห็นบ่
ทิดจันเห็นแล้วครับทิดจันเห็นแล้ว ผู้ฟ้าคุณก็มีผู้ ได้อยู่ว่าวางกระสอบสองกระสอบ
ได้เหรอ
ไปหาไปเรื่อยๆทิศ ตามหลังดาราเพิ่นไปแล้วครับเพิ่นพาไปครับ
ได้พอหมื่นย้อนอยู่บ่เงิน
เธอเธอต้นน่ะเห็น
อืม
งาม
โอ
เราจะมาเบิ่งฝั่งคอยเนาะ
้นี่
ในหินเว้นยังมีที่โค้งบ่เส้นมาโค้ง
ฟังคุณออกลายได้ครับ
อาสิรอไปพ้นอยู่บ่
เลาะไปหมดนาย
โอ้ เลาะมันบ่มีทั้งผู้
ฮะ
ฮะ
มันบ่มี
บ่มีเนาะ
ทางไหนบัดนี้
ไปแถวนี้มันสุดแล้วแถวกลางนี่
แถวกลางนี่บ่ แล้วก็แถวนั้นบ่
มันยังบ่ได้
เฮ็ดได้มามาในได้ยังเห็นนี่
มาลกหญ้านั่นแหละบ่
โอ้มาลงหญ้าตกใจเศร้าลกเลยบ่
บ่ล่ะคือว่าเห็นพี่ถามแล้วบ่เฮ้อว่าเห็นแล้ว
โอ้ บ่ผมคอมเมนต์เขาซื้อเป็นราคาก็จะให้น้องนุ่งก็ได้เงินในท้องแล้ว ผมสิบ่ยะผมไปเฮ็ดงานผมก็เอาใส่รถไป ไว้ให้เพิ่นน่ะนะ
หญ้าเพิ่นจะเกี่ยวก็มาเกี่ยวเอา
อืม
โอ้เจ้าคือพาข่อยตีนเปิบมานี่
ฮ้อนหัวตีนนี่เดี๋ยวนี้โอ้ย
ฮ้อนแล้ว คำตีนใส่เกือบตลอดมันหลุดบางบัดนี่
นะครับ
เจ็บหน่อยเดียวก็มันยอบเลยนะ
พากันทิ่มเกือบไว้
ฝั่งพุ่นกสิมีเนาะฝั่งมเดซ่าพุ่นเนาะ
โอ้ มีมีมี
มันต้องมีละ
เฮ้ย
นี่โลดยาห้ายาบึงก็มีนอน
โอ้ย บ่ออกไปได้ยาคาหญ้าแท้ได้
หึ
มีเกิดดอก
บ่ออกไปได้
มีมีเฮ้ย
เกิดซุมนั้นยังเกิด
นี่เกิดมันก็ต้องเกิด
มันต้องเกิด
เขาก็ใส่เกือบบูดเนาะ มื่นเนาะ
โอ้ยมันห้อนมันพอดีเลยนี่
หึ สี น่าสิมีได้สีเอ้ย
เจ้านะพาข่อยถอดเกิบ
นี่ไป
มื่นใส่เกือบบูดเนาะ คอยว่ามีคอยว่ามันหูหูอยู่อย่างนี้
เออมันมันต้องมีอยู่ดอก
ใส่พญานาคอยู่สิ
นะ
ของไพ่นะ
กำลัง
ดินไพ่นะ
ดินญี่ปุ่น
ไปเบ
โอ้ให้
ลกผู้หาทีมาหาที
ให้
พอดี นี่ล่ะมันจะเงา
ผมกำลัง
จะค่อยสิค่อยจะเป็นคนคุยเองกับญี่ปุ่น ให้
มันบ่แม่นของญี่ปุ่นตัวนี้ฮะของเดซ่า
เดซ่าใด
เดซ่าในแก้งถนนหอ
อ๋อเสียเดนะ
โอ้มือมาเอาในงานอยู่นี้โอ้เลยพกไปบนหน้าผู้เฒ่านี่จะดี
โอ้เสียเดมายาก
มาลูกเอาเมมันนี่พี่
มันเป็นโหแล้วบ่เฮ้ยซุกนี่ฮะ
ว้ามีเป็นอะไร
เลาะนี้บ่เจ้าหัวเอาฮะ
ครับ
แต่ นัดเดียวจะงงมื่นนะ คุยกันรู้เรื่องก่อนเนาะ
เออจะไปคุยแล้ว
ออกไปนี่ก็คุยแล้วนี่ เป็นเป็นนั่นละวะเป็นหัวละวะ เอาไว้กินย่ามันนะนะ โอ้เพิ่นกำลังสิเอา มันนะครับ
โอ้ยมัน
มัน
กำลังมันนอนมันโบเป็นแล้วนี่
เออดินมันถมมันสิ
เฮ็ดได้ก็เป็นมันยังบ่ถึงเวลาเนาะนี่นี่เด้หาแล้วบ่
พอจะ อืม ยัง
ไปลง
มันก็มีอยู่ไปรถ
หึ
โอ้
คือเข้าไปนั่นวะ
มันก็สอดเอาไปซื้อมองเก่านั่นแหละ
บ่หาไว้นะ
หากับตกทีก็มาหารู้แล้ว
วางซองกระสอบเนาะว่าอย่างนี้เนาะ
ได้อยู่ดอก
โอ้ยอย่าพอเอ็ดที่มันเลยเงียบน้อย
มีแล้วมันอันนั้นมันล่ามซื่อๆ
อืม
มันยังน่ะลงโห
อืม
โอ้ เงามันกลายเป็นอัน
เป็น เป็นไม้แล้วอันเป็นไม้ โอ้ยยามแรงก็มาเอาตะกี้เลย มันเป็นเยอะแหนหมดเลยนะ
งำมันงำได้อยู่ครับ
ทางพุ่นสูโว้ยหญ้าเข้าจนเหลืองเนาะ นักไปทางยาฆ่าหญ้า
บ่ให้ติดครับมีอิมซิม
โอ้ยโง่ไปย่าวายเพิ่นก็มีกินได้โง่เพิ่นเห็นไหม โง่ไทยผู้เพิ่นเนาะมีกินย่าวาย
โอ้ย พวกมันนอนอ่ะนี่
เออ
มันแหละมีอันนั้น
ดินถมมันก็เตะขึ้นมาก็ล่ำมัน
มันก็ จากจากนี้ไปนี่ไล่ไปเรื่อยๆครับ ดินตัวนี้แหละครับประมาณสามสิบสามสิบห้าไร่นี่ของ เท่าพักมีนี่แหละ ก็ ก็ พอได้อยู่ครับยังแต่ยังบ่ได้หาคักมาได้เนาะ อืม อ่า
ปูนก็ต้องได้ลงเหือหน้าแล้ว
บ่มาทางผีแฟนบ่
แม่นกับประมาณประมาณสองกระสอบเนาะ ได้อยู่ดอกแม่นบ่
ได้ประมาณนี้ละ
ประมาณสองกระสอบ สำหรับหญ้า หญ้างวงช้าง คุณสมบัติมันครับเอาไปเอาไปใส่กับอีก อีกประเภทหนึ่งพืชประเภทหนึ่งครับมันสิกลายเป็นสมุนไพร แก้ โรค แก้ไข้หวัดแก้โรคปอด แก้ไข้หวัดนะครับแก้โรคปอด แก้ไวรัส อ่าเห็นว่าทางกรุงเทพ สั่งมาแล้วก็คนที่ส่งนะ หาหญ้าประเภทนี้
ตอนมามือบ่เว้ย
หาหญ้าประเภทนี้
โอ้เรื่องของสุโขทัยนี่จะเรียนหุ้นบาทเนี่ย
เออมาหายังอันนั้นอยู่
มันน้อยโพด กินบ่อยู่ท้อง อ่อน
ไปหาฮอดเพชรบูรณ์หาฮอดขอนแก่น บ้านไผ่เมืองพ้นหมู่น่ะไปหมดครับ ร้อยเอ็ดพลทองหมู่นี่
เพิ่งมาเจอแหล่งมัน
มันก็ทางทางพี่ผมก็เลยน้องเพิ่นว่า หาแหน่ครับมันมีทางเจ้าก็หามาให้แหน่ ผมก็เลยให้น้องเพิ่นหานะครับเพื่อจะได้มีรายได้ ก็เลยมาพ้อนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวสิ เรื่องรายละเอียดแนวอื่นก็จะคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึง เพราะมันบ่ค่อยมีครับ
เรื่องอะไรกับรปภ
อืม มันบ่หลายเนาะแต่ทรง ถ้าหานี่ก็คือสิ
เอ้า มาดำหน้าอะไรนี่ผมมือนี่ฮะ
เฮ็ดแนวบ่เฮ็ดแนวนั้นแล้ว
โอ้ยกาอันนั้นหล่นนะฮั่นเลยอันนั้น
มาดำหน้าต้นนั้น
นี่ครับ นี่ก็มีนี่ครับโอ้มันได้หาจบดีเลยครับเอ้ย นี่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 ก็แม่นครับนี่นี่นี่ นี่ตีนชายน้ำมานี่ แตะเขาเด้ลูกพี่
อาลือ
ฮะโอ้ เอามาหน่อยเด้อ มันสรุปแล้วมันเป็นยาแก้ไข้ไข้หวัดแล้วก็แก้ เกี่ยวกับปอดเป็น พวกไวรัสพวกอย่างนี้ครับ แต่ว่า เฮาก็ยังบ่เคยเป็นเนาะ ยังบ่เคยใช้เนาะ เขาเว้าดีเขาต้องการเขาก็อยากซื้อว่าง่ายๆก็สิได้หาไปส่งเขา แต่ต้องได้คุยราคาลองเบิ่งก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนั่น ท้าวคำมีนะครับแห่งแขวงสปปลาว นะครับโบกมือเงี้ยวๆอยู่ครับ เพิ่นบ่อยากให้เห็นหน้ามันเต็มตัวอย่างเขาอัน เอิ้นกลับแขวงแขวง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า สวัสดีครับ